มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ภายในจีโน่ฮอลมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวแบบนั้นอาศัยอยู่ ฮันเซนขนลุก Ancient Water God ที่ทรงพลังถูกฆ่าตายหลังจากถูกตบเบาๆ ปฏิกิริยาของชุดเกราะคริสตัลสีดำทำให้ฮันเซนเป็นกังวล แต่เขาไม่คิดจะปล่อยให้มันแสดงออกมา เขาสันนิษฐานว่าชุดเกราะคริสตัลสีดำจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในจีโน่ฮอล ถ้าชุดเกราะคริสตัลสีดำถูกค้นพบฮันเซนก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้แต่ Ancient Water God ก็ยังถูกฆ่าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แบบนั้นแค่เศษเสี้ยวของพลังก็มากพอที่จะทำให้ฮันเซนถูกบดขยี้เหมือนกับเยลลี่ เลือดของ Ancient Water God ตกลงมาทุกหนทุกแห่งรอบตัวพวกเขา เลือดไหลลงสู่ทะเลแล้วมอบโอกาสมีชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตที่กำลังขาดน้ำตาย มหาสมุทรถูกเติมเต็มอีกครั้งด้วยน้ำสีเลือด ฮันเซนสังเกตว่าพืชสีเขียวใกล้ๆกับหินที่เขายืนอยู่นั้นแพร่ขยายออกเพื่อรับฝนเลือดที่ตกลงมาให้มากที่สุด ด้วยเหตุนั้นเขาจึงให้ฝนเลือดตกลงมาใส่เขาเช่นกัน ฝนเลือดโชกเสื้อผ้าของเขา และมันก็ดูเหมือนกับว่าพลังชีวิตตกลงมาสู่ผิวหนังของเขาโดยตรง เขาสัมผัสได้ถึงตัวตนของ Ancient Water God แต่ว่ามันค่อนข้างเรือนราง สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนดวงดาวเป็นสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม มันแทบจะไม่มี xenogenic ปะปนอยู่เลย แต่ด้วยการรอเลี้ยงจากฝนเลือดที่ตกลงมาสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาก็เริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลง ยีนของพวกมันถูกพัฒนาและพวกมันก็วิวัฒนาการกลายเป็น xenogenic ระดับต่ำในทันที ถึงแม้พวกมันจะยังเป็นชั้นล่างสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่พวกมันก็ได้รับโอกาสที่จะเติบโต Ancient God Water ล้มเหลวจริงๆสินะ ซิวซือถอนหายใจ จริงๆแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นสิ่งที่ผู้คนคาดเอาไว้ ยอดฝีมือทั้งจากเผ่า Ancient God Very High และ Extreme King ต่างก็ล้มเหลวมาหลายต่อหลายคน Ancient God Origin อยู่ที่ไหนกัน ฮันเซนพยายามมองหาท่ามกลางสายฝน แต่เขามองไม่เห็นอะไรที่อาจจะเป็น Ancient God Origin ได้เลย ซิวซือพูด Ancient Water God ปล่อยข่าวเรื่องนี้ เขาพยายามจะวิวัฒนาการสู่ระดับเทพสปิริตออกไปด้วยตนเอง เขาต้องดึงดูดความสนใจยอดฝีมือธาตุน้ำเผื่อในกรณีที่เขาล้มเหลว หนึ่งในยอดฝีมือที่มาก็จะได้สืบทอด Ancient God Origin ต่อจากเขา เขาคงจะเลือกใครสักคนตั้งแต่ก่อนที่เขาจะพยายามวิวัฒนาการสู่ระดับเทพสปิริตแล้ว บางทีหลังจากผ่านไปหลายร้อยปี มันอาจจะมี Ancient Water God คนใหม่ ฮันเซนพยักหน้า เขาไม่คิดว่าตนเองจะมีโอกาส เมื่อคิดถึงเรื่องที่เขาทำให้ Ancient Water God โกรธ มันถือว่าโชคดีมากแล้วที่เขาไม่ถูก Ancient Water God ฆ่า ขณะที่ฮันเซนคิดอยู่นั้น บางสิ่งก็ร่วงลงมาจากท้องฟ้าท่ามกลางสายฝนเลือด มันเริ่มจะโค้งและตรงมาทางพวกเขาราวกับอุกกาบาต ฮันเซนตกใจ มันมาหยุดอยู่ตรงหน้าเขาและกลายเป็นพายุทอร์นาโดน้ำที่เริ่มหมุนวนรอบๆตัวเขาอย่างช้าๆ Ancient God Origin ซิวซือตกตะลึง ฮันเซนจ้องมองมันด้วยความตกใจเช่นกัน ถึงแม้เขาและ Ancient Water God จะมีความบาดหมางกัน แต่อีกฝ่ายกลับมอบ Ancient God Origin ให้กับเขา นั่นดูไม่น่าเป็นไปได้ น้ำนั้นบินวนรอบๆฮันเซนหลายรอบและเปลี่ยนรูปร่างเป็นบางสิ่งที่คล้ายคลึงกับมังกร มันพูดกับฮันเซนอย่างเบาๆ หลังจากนั้นมันก็บินเข้าไปในมือข้างขวาของเขา ฮันเซนแบมือของตัวเองและพบลูกแก้วน้ำที่ดูเหมือนกับไข่อยู่ในมือ มันแข็งตัวอย่างรวดเร็วและกลายเป็นลูกคริสตัลที่สมบูรณ์แบบ ลูกคริสตัลมีลวดลายของน้ำอยู่บนผิวของมัน เมื่อลูกคริสตัลสัมผัสกับผิวของฮันเซนร่างแห่งราชัน Original Water ของเขาก็ทำการตอบสนองร่างกายแห่งราชัน Original Water ที่ก่อนหน้านี้ถูกแทรกซึมโดย King Ish นั้นปะทุราวกับภูเขาไฟ ภายใต้การสั่นไหวของลูกคริสตัล ฮันเซนรู้สึกดีใจ ถ้าเพียงแค่การสั่นไหวของ Ancient God Origin จะช่วยร่างกายแห่ง Original Water ของเขาได้ ลูกคริสตัลนี้ก็คงจะทรงพลังยิ่งกว่าที่เขาคาดคิดเอาไว้ ถ้าเขากินมันบางที ร่างกายแห่งราชัน Original Water ของเขาก็อาจจะเพิ่มระดับขึ้น เนื่องจากฮันเซนใช้วิชาโลหิตชีพจรเพื่อดูดซับร่างกายแห่งราชัน Original Water ของไปอี้ ด้วยเหตุนั้นร่างกายแห่งราชัน Original Water จึงอยู่ในระดับราชันขั้นที่1เท่านั้น ซึ่งเป็นระดับของไปอี้ มันเป็นเรื่องยากสำหรับฮันเซนที่จะพัฒนาไปสู่ระดับต่อไป แต่ภายใต้พลังของลูกคริสตัลนี้ ร่างกายแห่งราชัน Original Water ของเขาดูจะพัฒนาไปนิดหน่อย แต่ฮันเซนไม่มีเวลาจะมาค้นคว้าถึงศักยภาพทั้งหมดของ Ancient God Origin เพราะในตอนนี้เขาเห็นเงาของใครหลายคนกำลังมุ่งหน้ามาทางเขา ผู้คนและสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเห็น Ancient God Origin ที่ร่วงลงมา ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งหน้ามาทางนี้ ฮันเซนซ่อนลูกคริสตัลแต่ว่ามันสายเกินไปแล้ว เงาที่มุ่งหน้าเข้ามานั้นโฉบลงมาเพื่อจู่โจมในทันทีที่เขาสังเกตเห็นฮันเซน ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าที่เข้ามาจู่โจมนั้นเปิดใช้แสงแห่งเทพธาตุน้ำและส่งฝ่ามือเข้าใส่ฮันเซน การโจมตีนั้นห่างชั้นกับพลังที่ถูกแสดงโดย Ancient Water God แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดเป็นคลื่นสูง ฮันเซนเปิดใช้งานร่างกายแห่งราชัน Original Water และปลดปล่อยแสงแห่งเทพออกมาในทันที หลังจากนั้นเขาก็ชกหมัดเข้าไปปะทะกับฝ่ามือของยอดฝีมือระดับราชัน แสงแห่งเทพทั้งสองปะทะกัน แต่แสงแห่งเทพขั้นที่3ของยอดฝีมือระดับราชันถูกคมด้วยแสงแห่งเทพขั้นแรกของฮันเซน แสงแห่งเทพของอีกฝ่ายแตกร้าวในทันที ปัง ฮันเซนทำลายแสงแห่งเทพของศัตรูขณะที่หมัดของเขาชกต่อไปข้างหน้า และตรงเข้าไปที่อกของศัตรูระดับราชัน พวกเขาทั้งคู่ใช้พลังธาตุน้ำเหมือนกัน แต่ยอดฝีมือระดับราชันธรรมดาธรรมดานั้นขาดร่างกายที่พิเศษแบบ Extreme King ยอดฝีมือคนอื่นที่เข้ามาจู่โจมฮันเซนหยุดชะงักไป เมื่อได้เห็นความแข็งแกร่งที่โหดร้ายของฮันเซน พวกเขาก็ถอยออกไปเล็กน้อยและไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ ถ้าพวกเขาไม่เข้ามาฮันเซนก็จะเข้าไปหาพวกเขาเอง ฮันเซนจัดการกับยอดฝีมือระดับราชัน3คนในเพียงเวลาแค่1วินาที ร่างกายแห่งราชัน Original Water แข็งแกร่งสมคำร่ำลือ เสียงตะโกนดังขึ้นมา ฮันเซนหันไปเห็นคนคนหนึ่งปรากฏตัวท่ามกลางฝนเลือด เขาถือร่มคันหนึ่งอยู่ในมือและปลดปล่อยสัมผัสที่กดดันเข้าใส่ฮันเซนวิหกเก้าเสียงจากเผ่าโจรสลัด ใครบางคนกรีดร้องออกมาเสียงดัง ฮันเซนหันหลังให้กับยอดฝีมือระดับราชันคนอื่นและหันความสนใจไปยังคนที่มาใหม่ คนที่มาใหม่นี้เคลื่อนไหวด้วยความเชื่องช้าที่หลอกตา มันมีระยะห่างระหว่างพวกเขาอย่างน้อย100ไมล์ แต่คนที่มาใหม่นี้เดินทางข้ามระยะทางนั้นด้วยการก้าวขาเพียงแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น เขายกร่มขึ้นเหนือหัวและหันมามองฮันเซนด้วยรอยยิ้ม เมื่อฮันเซนเห็นใบหน้าของคนนั้น เขาก็สามารถบอกได้ว่ามันธรรมดามากๆ แต่ดวงตาอีกฝ่ายนั้นงดงามอย่างมาก และพวกมันก็เป็นเหมือนกับพระจันทร์เสี้ยวสองดวง ฮันเซนไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับวิหกเก้าเสียน แต่เมื่อรู้จากแรงกดดันที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมา เขาเชื่อว่าวิหกเก้าเสียนต้องเป็นระดับราชันที่แข็งแกร่งมากๆ วิหกเก้าเสียนมาหยุดอยู่ตรงหน้าฮันเซนและมองไปที่ฮันเซนและยิ้มออกมา องค์ชาย16ของ Extreme King ไปอี้ใช่หรือไม่ เจ้ารู้จักข้า แต่เจ้าก็ยังกล้ามาท้าทายข้าอีกอย่างนั้นหรอ เจ้ากล้ามากสินะ ฮันเซนพูด พวกเราเป็นโจรสลัดไม่เคยขาดความกล้า วิหกเก้าเสียนยังคงไม่หยุดยิ้ม ทิ้ง Ancient God Origin เอาไว้และไสหัวไปซะ ไม่อย่างนั้นข้าก็คงต้องเรียกราชาไปให้มารับศพเจ้ากลับไป น่าหัวเราะ ฮันเซนแกล้งทำเป็นโกรธ เขาใช้แสงแห่งเทพเพื่อปกคลุมวิหกเก้าเสียน แสงแห่งเทพธาตุน้ำห่อหุ้มร่างของวิหกเก้าเสียนและเปลี่ยนเป็นน้ำที่กำจัดการเคลื่อนไหวของวิหกเก้าเสียน วิหกเก้าเสียนยังคงไม่เคลื่อนไหว เขาปล่อยให้แสงแห่งเทพของฮันเซนกำจัดการเคลื่อนไหวของเขา ทำไมเจ้าไม่เคลื่อนไหว ฮันเซนถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ข้ากลัว วิหกเก้าเสียนพูด กลัวอะไร ฮันเซนถาม ข้ากลัวว่าการโจมตีของข้าจะรวดเร็วเกินไป และเจ้าจะถูกฆ่าตายโดยไม่รู้ตัว <laughs> มันไม่ใช่ว่าข้าเกรงกลัว Extreme King เจ้าน่ะไม่ได้มากไปกว่าตัวเกะกะ วิหกเก้าเสียนพูดด้วยเสียงที่สงบนิ่ง ฮันเซนหัวเราะและพูด ในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีราคา ถ้าเจ้าพบบางสิ่งที่ฟรีอย่างแท้จริงแล้วก็ได้โปรดบอกข้า เจ้าพูดถูก มันยากจะหาบางสิ่งที่มีค่าอย่างลูกแก้ว ข้าอาจจะไม่ได้พบอะไรที่เหมือนมันอีกเป็นครั้งที่สอง แบบนั้นข้าถึงไม่กลัวที่ต้องเผชิญกับปัญหาเพื่อได้รับ Ancient God Origin มา วิหกเก้าเสียนยิ้ม ดาบแสงของเขาส่องสว่างขึ้นมาและตัดแสงแห่งเทพของฮันเซนในทันที เจ้าเป็นครึ่งเทพ ฮันเซนมองไปที่เขา วิหกเก้าเสียนผ่านแสงแห่งเทพเข้ามาหาฮันเซนอย่างง่ายดาย ดาบแสงที่ดูเป็นรางร้ายส่องสว่างออกมาจากร่มของเขาขณะที่เขาก้าวเข้ามาใกล้ฮันเซน ข้าเป็นครึ่งเทพ และเจ้ามีแค่แสงแห่งเทพระดับราชันขั้นแรก เจ้าอาจจะคิดว่าข้ารังแกคนที่อ่อนแอกว่า แต่พวกเราโจรสลัดไม่กลัวที่จะถูกมองว่าเป็นตัวร้าย วิหกเก้าเสียนพูด เขาหุบร่มในมือและใช้มันแทงเข้าใส่ฮันเซน ดาบแสงของเขาดูเรียบง่าย แต่มันก็มีจิตแห่งดาบซ่อนเอาไว้ในการแทงของเขา มันซ่อนความลึกซึ้งที่แท้จริงเอาไว้ ฮันเซนใช้ร่างกายแห่งราชัน Original Water เปลี่ยนร่างกายเป็นน้ำ หลังจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าหาวิหกเก้าเสียน ฮันเซนพุ่งเข้าหาร่างกายของวิหกเก้าเสียน แต่ทันใดนั้นร่มของวิหกเก้าเสียนที่ถูกใช้เหมือนกับดาบก็กางออกอีกครั้ง ทำให้ร่างน้ำของฮันเซนชนเข้ากับมัน ปัง ฮันเซนกระเด็นกลับไปและร่างน้ำของเขาก็ขับคืนสู่รูปร่างมนุษย์ เขาคิดจะกระโดดเข้าใส่วิหกเก้าเสียนอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นดาบแห่งแสงก็ฟันลงมาที่ตัวเขา การฟันนั้นถูกซ่อนอย่างสมบูรณ์แบบ ฮันเซนมองไม่เห็นมันจนกระทั่งมันฟันมาถูกร่างกายของเขา น้ำที่ประกอบเป็นร่างกายของฮันเซนแตกกระจายออก ก่อนที่จะพยายามรวมตัวกลับเข้าด้วยกันอีกครั้ง แต่มันก็มีบางสิ่งขวางพวกมันเอาไว้ ด้วยเหตุนี้มันจึงยังเป็นหยดน้ำที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้น วิหกเก้าเสียนยกร่มขึ้นเหนือหัวและยิ้ม ถึงดาบแสงของข้าจะทำลายร่างกายแห่งราชัน Original Water ของเจ้าไม่ได้ แต่ข้าหยุดร่างกายของเจ้าจากการรวมกลับเข้าด้วยกันอีกครั้งได้ ข้าอาจจะฆ่าเจ้าไม่ได้ แต่ข้าปิดผนึกเจ้าได้เป็นเวลาหมื่นปี องค์ชาย16 เจ้าควรจะมอบ Ancient God Origin ให้กับข้า แบบนั้นทั้งเจ้าและข้าจะได้ไม่ต้องลำบาก ขณะที่พูดจบวิหกเก้าเสียนก็ขมวดคิ้ว ร่างน้ำของฮันเซนเริ่มเรืองแสงสีทองออกมา ทุกหยดน้ำบนพื้นนั้นมีคิงอิสสีทองระยิบระยับอยู่ภายใน หยดน้ำนับไม่ถ้วนเริ่มไหลมารวมกันอีกครั้ง และร่างของมนุษย์คนหนึ่งก็ก่อตัวขึ้นต่อหน้าวิหกเก้าเสียน วิหกเก้าเสียนหรี่ตาไปมองฮันเซนด้วยความประหลาดใจ ร่างกายของเจ้ากักเก็บคิงอิชเอาไว้มากถึงขนาดนั้นเชียว เจ้าทำแบบนั้นได้ยังไง ฮันเซนไม่ได้พูดอะไร ร่างกายและกระดูกของเขาสั่นไหวด้วยพลังของคิงอิช เขาชกหมัดเข้าใส่วิหกเก้าเสียน เมื่อเขาชกหมัดออกไป มันก็ไม่ได้มีพลังอะไรอยู่ในหมัดนั้น แต่ร่างกายของเขาได้รับการสนับสนุนจากพื้นดินและท้องฟ้า วิหกเก้าเสียนหุบร่มและรวบรวมจิตแห่งดาบของตนเอง เขาใช้ร่มแทงเข้าไปปะทะกับหมัดของฮันเซนปัง พลังของทั้งสองปะทะกัน แสงสีทองของคิงอิสและดาบแสงของวิหกเก้าเสียนกระจัดกระจายไปทั่ว ดาบแสงนับไม่ถ้วนตกลงมาใส่ตัวของฮันเซนราวกับสายฝน แต่ก่อนที่มันจะมาถึงตัวของเขา คิงอิชในตัวของเขาก็ดีดพวกมันกระเด็นออกไป หมัดและร่มปะทะซึ่งกันและกัน ครึ่งเทพผู้แข็งแกร่งถูกส่งกระเด็นออกไปด้วยหมัดของฮันเซนร่มของวิหกเก้าเสียนถูกชกจนงอกลับไปด้านหลัง ฮันเซนไล่ตามวิหกเก้าเสียนที่กระเด็นออกไปพร้อมกับกระหน่ำชกใส่เขา การโจมตีของฮันเซนเป็นเหมือนกับคลื่นทะเล มันหนักขึ้นเรื่อยๆในทุกหมัดที่เขาปล่อยออกไป ในตอนที่ฮันเซนได้เห็นพลังน้ำที่น่าตกใจของ Ancient Water God เขาก็รู้ในทันทีว่าสามารถรวมมันเข้ากับหมัด Shocking Sky ของ Extreme King ได้ สีหน้าของวิหกเก้าเสียนเปลี่ยนไป เขาพยายามจะหลบหมัดที่กระหน่ำเข้ามาเป็นชุด แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเคลื่อนไหวสักแค่ไหน โลกนี้ก็เป็นใจต่อ King Ish ภายในร่างกายของฮันเซน ในตอนนี้วิหกเก้าเสียนไม่สามารถหนีไปจากฮันเซนได้ ปังปังปัง หมัดและร่มปะทะกันบนท้องฟ้า แต่เพียงแค่ไม่กี่หมัดสิ่งของระดับราชันก็ถูกทำลายด้วยหมัดของฮันเซน เว้ยเนยนี่มันบ้าเกินไปแล้ว วิหกเก้าเซียนร้องตะโกน เขาเป็นสิ่งมีชีวิตระดับครึ่งเทพ และเขาก็ใช้พลังทุกหยดที่มีเพื่อต่อกรกับฮันเซน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ดี กระดูกของเขาแตกร้าวและฟังดูเหมือนกับว่าพวกมันกำลังจะหัก ซิวซือและคนอื่นมองดูการต่อสู้บนท้องฟ้า ขณะที่เธอเห็นเงาสีทองอัดวิหกเก้าเสียนจนน่วม เธอก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ไม่แปลกใจเลยที่ Extreme King เป็นหนึ่งในสามเผ่าพันธุ์สูงสุด วิหกเก้าเสียนนั้นแข็งแกร่งมากๆ แต่เขาก็ยังต่อกรกับคนที่มีสายเลือดของ Extreme King ไม่ได้อยู่ดี เขาเป็นแค่ระดับราชันขั้นแรก แต่เขากลับจัดการวิหกเก้าเสียนระดับครึ่งเทพได้อย่างง่ายดาย Extreme King น่ากลัวจริงๆ วิหกเก้าเสียนโกรธจัดเมื่อได้ยินความคิดเห็นเหล่านั้น เขารู้ว่าฮันเซนอ่อนแอกว่าเขามาก แต่ King East ที่เสริมพลังให้กับฮันเซนนั้นทรงพลังเกินไป ทั้งจักรวาลและสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนั้นตอบสนองต่อฮันเซน ทุกหมัดของเขารวมพลังของท้องฟ้าและผืนดินเอาไว้ มันมากพอที่จะก้าวข้ามพลังของวิหกเก้าเสียน วิหกเก้าเสียนถูกชกกระเด็นออกไปอีกครั้ง เขาพูดออกมาด้วยความโกรธ ไอ้เวรเอ้ย ถ้าข้าไม่ใช่ทุกอย่างที่มี เจ้าคงจะคิดว่าข้าเป็นแค่แมวตัวหนึ่ง ถึงเวลาที่จะแสดงให้เจ้าเห็นว่าข้าคือเสือ แสงสีดำส่องสว่างออกมาจากร่างกายของเขา แขนของเขากลายเป็นปีกสีดำขณะที่ร่างกายของเขาเริ่มขยายใหญ่ขึ้น เขากลายเป็นนกสีดำที่ดูน่ากลัว นกประหลาดนั้นดูเหมือนกับเมฆดำที่มีเก้าหัว ดวงตาของหัวทั้งเก้ามีแสงสีทอง เมื่อนกสีดำกระพือปีก สายลมและเปลวไฟก็ถูกเรียกออกมา มันดูเหมือนกับปีศาจที่จะนำมาซึ่งวันสิ้นโลก ขณะที่หมัดของฮันเซนถูกฉกเข้ามา วิหกเก้าเสียนก็ปลดปล่อยเสียงกรีดร้องประหลาดออกมา เสียงนั้นสามารถทำลายก้อนหินและท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะฉีกขาด กรงเล็บของนกปะทะเข้ากับหมัดของฮันเซนปัง หมัดและกรงเล็บปะทะกันแต่ในครั้งนี้ฮันเซนเป็นฝ่ายที่กระเด็นออกไปด้านหลัง วิหกเก้าเสียนกระพือปีกและบินตามฮันเซนไป วิหกเก้าเสียนยังคงส่งเสียงกรีดร้องประหลาดออกมาและดวงตาของมันก็ดูเหมือนกับสายฟ้า ฮันเซนเตรียมตัวจะพุ่งเข้าไปโจมตีอีกครั้ง แต่ทันใดนั้น หัวทั้งเก้าของวิหกเก้าเสียนก็ส่งเสียงร้องประหลาดที่เหมือนกับการร่ายคาถาออกมา ขณะที่คาถานั้นถูกร่ายความมืดก็แพร่กระจายออกมาจากร่างของวิหกเก้าเสียน จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ